สวัสดีนะคะเด็กๆนี่ฮาวสวัสดีนะคะ โอเค วันนี้ยังอยู่ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ ของชั้นระดับชั้นป .5 เนอะกับครูนุ่นนะคะ เรายังเจอกันเหมือนเดิมนะคะ โอเค เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูสอนไปเรื่อง นักเรียนจำได้ไหมว่าเรื่องอะไร เรื่องคำศัพท์มื้ออาหารต่างๆ ใช่ไหมคะ เป็นภาษาจีนนะคะ การบ้านในวันนี้จะไม่มีนะคะ ครูจะไม่ให้ ก็คือเดี๋ยวครูจะทบทวนเนื้อหาตั้งแต่ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะนักเรียนจำได้ไหมว่าครั้งแรกเราเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเก่งมากค่ะ เรื่องพยัญชนะจีนและสระใช่ไหม นักเรียนจำได้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย องค์ประกอบของพินยินนะคะ มีเชิงหมู่ใช่ไหมเชิงหมู่คือพยัญชนะจีนมีทั้งหมด 21 ตัว 23 เสียงด้วยกันนั่นเอง ต่อมาคือสระใช่ไหมคะ สระเราอ่านว่ายุ่นหมู่ ยุ่นหมู่คือมีทั้งหมด 36 เสียง แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือมีสระเดี่ยว 6 เสียงและสระผสม 30 เสียงนะคะ ต่อมาเสียงวรรณยุกต์ของเขามีทั้งหมด 4 เสียง และมีเสียงเบานะคะต่อมาคือเรื่องอะไรคะเด็กๆเห็น 5 คนนี้ไหม 5 คนนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องประเทศนั่นเองนะคะ คนแรกคือใคร เขาใส่ชุดอะไรเนี่ย เขาใส่ชุดกี่เผาใช่ไหม เขาคือคนจีน คนจีนอ่านว่าไงคะ คนจีนอ่านว่า เก่งมากค่ะ จงกัวเหริน อ่านตามครูนะคะ จงกัวเหริน คนจีน ต่อมาคือ คนอังกฤษค่ะ คนนี้คือคนอังกฤษ อ่านว่า อิงกัวเหริน อิงกัวเหริน คนอังกฤษ แล้วคนที่สามนะลูก คนที่สามใส่ชุดอะไรเนี่ย ใส่ชุดกิโมโนใช่ไหมคะ เขาคือคนญี่ปุ่น อ่านว่ารื่เปิ่นเหริน รื่เปิ่นเหริน คนญี่ปุ่นนะคะ ต่อมาคนที่สี่ เขาควรเป็นคนประเทศอะไรเนี่ย เขาเป็นคนประเทศ เก่งมากค่ะ เกาหลีใช่ไหม อ่านว่าหันกัวเหริน หันกัวเหริน คนเกาหลี และคนสุดท้ายล่ะลูก คนสุดท้ายคือออกแนวยุโรปยุโรปหน่อยใช่ไหมไม่ใช่คนเอเชีย เขาคือคนประเทศอเมริกา อ่านว่าเหมยกัวเหริน เหมยกัวเหรินนะคะ ต่อมาถ้านักเรียนจะพูดว่าอ่านนักเรียนดูภาพก่อน นักเรียนดูภาพคนนี้คือคนจีนใช่ไหมคะ สมมตินักเรียนจะพูดว่า ฉันเป็นคนจีน นักเรียนจะพูดว่าไง นักเรียนจะพูดได้คือ我是中国人我是中国人นะคะ ประมาณนี้ โอเค การบ้านในวันนี้ก็คือจะไม่มีนะคะ แต่จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบเก็บคะแนนบทที่ 1 และบทที่ 2 ที่ครูทบทวนกันไปเมื่อกี้นะคะจำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนใน Google Form นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนทำนะคะ อย่าลืมทบทวนของเก่านะ อย่าลืมทบทวนของเก่าด้วย แล้วก็มาทำนะคะ รบกวนทำทุกคนด้วยนะคะ